ที่ให้วอยติดต่อตลอดแล้วแหละ
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว BMW e36 นะครับ ผมก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ใช้ BMW e36 Compact นะครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่อู่ของพี่เก่งนะครับ ชื่ออู่เก่งซ่าอยู่แถวสายไหมนะครับ มันมีปัญหาอย่างนี้ครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับเพื่อนๆ คือตอนเนี้ยผมอ่ะมีรถ BM e36 Compact อยู่คันหนึ่งใช่ไหมผมไปซื้อมานะครับ ทีเนี้ยมันวางเครื่องเจ้าของเก่านะครับเขาวางเครื่อง M44 มาใช่ไหมฮะ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เป็นเกียร์ manual นะครับ M44 เกียร์ manual ทีเนี้ย รถเดิมของเขาเนี่ยมันเป็นรถ316 หรือ 318นี่แหละ ผมจำไม่ได้แล้ว แต่ว่าเป็นเกียร์ออโต้ นั่นหมายความว่าตอนนี้เราวางตัวเครื่อง M44 เกียร์ธรรมดามานะครับ มาปุ๊บ มันมาเจอเฟืองท้ายที่เป็นเฟืองท้ายหมายเลข 4.1 ครับ จึงทำให้รถไม่วิ่งเลย รถวิ่งด้วยความเร็ว 80 กิโลเมตรเนี่ยใช้รอบเกียร์ 5 ถึง 3,200 รอบนะครับ ซึ่งไม่โอเลย วันนี้เราก็มา ดูที่อู่นี้นะครับ ก็ผมก็หาเฟืองท้ายที่เบอร์มัน match นะครับ ก็มาเจอว่ามันจะมีเฟืองท้ายของ Compact เนี่ยครับ Compact เนี่ยเอาให้ดูนะ Compact เนี่ยเขามันจะต้องใช้เป็นรุ่นหูเดี่ยวนะครับ คือเป็นหูอย่างเงี้ยเดี่ยวๆนะครับ ใช้ตรงรุ่นหูหิ้วเนี่ยใช้ตรงรุ่นกับ E30 นะครับ บางคนเข้าใจว่า อ๋อ ถ้าเกิดว่า BMW e36 Compact จะใช้ตรงรุ่นกับ BMW e36 4 ประตูได้ไหมคำตอบคือไม่ได้นะครับ ไม่ได้นะครับ เพราะว่า โดยเฟืองท้ายนั้นถ้าเป็น e36 4 ประตูเนี่ย มันจะมีหูหิ้ว 2 ฝั่ง
ไม่ถ้างั้นก็ ไปดิ
นั่น
ไวๆ
หมายความว่า มันไม่สามารถใส่ใน Compact ได้นะครับ
เอานะครับ ที่ไป ไปที่ร้านใช่
ทีนี้วันนี้เฟืองท้ายนะครับที่เราได้มา ครับพี่เก่งเฟืองท้ายเราเบอร์อะไรนะครับ
ตัวนี้เป็นเบอร์ 3.38 นะครับ
เป็นเบอร์ 3.38 นะครับ ซึ่งจากการที่ผมศึกษามาเนี่ย มันจะเป็นเบอร์ 3.38 เบอร์เดียว ที่เป็นใส่ match กับเกียร์ธรรมดาใช่ไหมพี่เก่ง
ใช่ครับถูกต้องครับ
ครับ
ตรงรุ่นเลยครับ
ครับ อันนี้คือมาเป็นลูกเลยไม่ได้เอาข้างในมาแปลงอะไรเลยใช่ไหมฮะ
ไม่ครับไม่ครับมาอย่างนี้เลย
ครับ
มาจาก e36 compact เลยครับผม
ครับ เพื่อนๆต้องดูนะเพื่อน
M44 เกียร์ธรรมดาครับ
ครับเพื่อนๆต้องดูต้องเป็นหูเดี่ยวนะครับ เพื่อนๆจะไปซื้อหูคู่มาใส่ไม่ได้นะครับ มันใส่กับ compact ไม่ได้ แต่มันใส่กับ
ไม่ได้ครับ
4 ประตูได้นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวให้พี่เก่งลองติดตั้งดูแล้วเดี๋ยวเราไปวิ่งกันดูว่าเป็นยังไงบ้าง
จัดให้
เอาละครับ เพื่อนๆที่รักทุกท่านตอนนี้นะครับ ช่างเก่งนะครับ พี่เก่งของเราเขาก็แกะ อันเนี้ยเฟืองอันเนี้ยอยู่ในรถผมเขียนหลาเลยครับ 4.10 นะครับ ก็คืออัตราทด 4.10 นะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้
ป้ายบอก
นะครับ มันก็จะมีป้ายบอกตรงนี้เวลาเพื่อนๆไปซื้อก็ดูได้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็น ตัวนี้นะครับ ก็คือ 3.38 นะครับ สังเกตไหมฮะว่าหน้าตามันเหมือนกันเลยนะครับ ทุกอย่างเหมือนกันหมดแต่อัตราทดข้างในไม่เหมือนกัน นะครับ
อ๋อตรงนี้มันไม่มีเบอร์
เบอร์มันอยู่ทางเพลททางฝั่งนี้พี่
นี่ลุง
ครับ
นี่ครับลุง
ครับ
นี่ 4.1 เนี่ย
เอ๊ะ พี่เก่งเวลาเราไปซื้อพวกเฟืองท้ายมือสองเนี่ยมันเป็นก้อนๆวางอยู่เงี้ยเราจะรู้ได้ไงพี่ว่ามันดีไม่ดีอะไรเงี้ยมันมีวิธีเช็คไหมฮะ
ครับอันดับแรกนะครับก็เริ่มจากเราดูรอบๆนอกก่อนนะครับ ดูว่ามีรอยรั่วซึมไหมนะครับเราดูเลยฮะ นะครับ มีรอยรั่วซึมไหมอะไรเงี้ยนะครับ
หมายว่าน้ำมันมันซึมออกมาหรือเปล่าอย่างเงี้ยเหรอพี่
ใช่ครับ นะครับเริ่มต้นเบื้องต้นนะครับอันดับแรกเนี่ยครับทางด้านหน้าซีลหน้าจะมีซีลอยู่3จุดนะครับ1
ครับ
2 3จุดนะครับแล้วก็อันนี้เป็นฝาท้าย
อ๋อตรงจุดหมุนทั้ง3จุดจะมีซีลอยู่ให้เราดู
ใช่ครับจะ
ซินทั้งนั้นเลยเนี่ย
ถูกต้องครับ
ครับ
ใช่ครับเนี่ยครับเราดูเบื้องต้นอันดับแรกคือเราดูตรงนี้ก่อนนะครับ
ครับ ครับ ครับ
อันดับที่2นะครับเรามาสังเกตว่าเนี่ยนะครับ เราลองหมุนด้านหน้าดูก่อนนะครับ
ครับ
พวกนี้ถ้ามีระยะรุนเนี่ยมันจะเป็นก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กได้เนี่ย
ระยะหลวมอ่ะพี่
ใช่ครับมันเป็นระยะหน้าสัมผัสของเฟืองบายสีกับเดือยหมูครับ
มัน อ๋อมัน
ใช่คือถ้ามันเราใช้ไปนานๆแล้วเนี่ยมันเก่าปุ๊บเนี่ย
คลอนเนี่ยพี่
เราเริ่มหมุนเนี่ยมันจะก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเลยครับเนี่ยจะต้องเงียบอย่างนี้นะครับ
อ๋อก็คือใส่ให้ใส่ตรงนี้ดู
แค่นี้เองครับ
ให้ใส่ตรงนี้ดู
เบื้องต้นใช่ครับแค่นี้ครับ
อ๋อถ้ามันไม่ก๊อกแก๊กก็คือยังแน่นอยู่
ใช่ครับยังสภาพดีเนี่ยอย่างเงี้ยยังสภาพดีเนี่ยครับ
ครับ ครับ ครับ
เนี่ยครับแบบเนี้ยมันจะต้องเงียบเลยถ้ามันเก่าแล้วนะครับเราเริ่มหมุนเนี่ยมันจะดังก๊อกแก๊ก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 เลยมันคล้ายๆมันมีระยะรุนรวมแล้วนั่นแหละครับ
อืม อ๋อ อ๋อ
นะครับแบบนั้นไม่ควรซื้อแล้ว
ข้างในสึกหรอ
ครับ
ครับผม
แล้ว
ใช่มันมีอาการสึกหรอของมัน
อ๋อข้างในมันสึกหรอแล้ว
ใช่ครับแค่
ใช่
อ๋อครับ
นี้เองครับง่าย
ครับ
ระหว่างเฟืองอ่ะมันให้
มากครับใช่ครับ
ครับ
ตัวกันได้แล้วไง
อื
ครับ แค่นี้เองครับ
ม ครับก็ดูแค่นี้ก็คือน่าจะรอดแล้ว
วิธีเลือก ใช่ครับผ่านแน่นอนครับผมรับรองครับเนี่ยถ้าหมุนแล้วอย่างเงี้ย
พี่ พี่แล้วอย่างที่ว่าเฟืองหอนนะเขาถอดลงเงี้ยเราจะรู้ได้ไง
อันดับแรกก็ตามที่บอกเลยครับ
ลองหมุนดู
ตามที่บอกเลยเนี่ยหมุนเนี่ยถ้าหอนนะครับมันจะก๊อกแก๊ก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 
อ๋อมันจะไม่แน่นมือใช่ไหมฮะอ๋อ
ใช่ครับเพราะมันมีระยะเราพอเวลาวิ่งไปเนี่ยมันก็จะหอน
ครับ
ใช่ครับ
โอ้นี่ไม่รู้เลยนะเนี่ย
แค่นี้เองครับดูง่ายมากครับเฟืองท้ายนั่นแหละครับของ BM นะของ
เอาละครับ
BM ตัวเนี้ย
ครับ
นะครับเราเช็คกันแค่นี้ก็ดูแล้วส่วนใหญ่จะผ่าน 100%
ได้เลยพี่อ่ะลุยต่อ
ครับผม คือเราสังเกตเลยว่า เนี่ยทุกอย่างมันจะเหมือนกันหมดเลยครับ
ครับ ครับ
ใช่ครับ เห็นไหมดูนะมันจะเปี้ยเปียบเลยครับ
เนี่ยตอนนี้ เพื่อนๆตอนนี้ผมถามพี่เก่งแกผมถามบอกว่าพี่เก่งดูดิไอ้หน้าแปลนนี้ไม่เหมือนกันไอ้หน้าแปลนอันเนี้ยก็ไม่เหมือนกันแล้วมันจะใส่กันได้หรือเปล่านะครับ
เนี่ยฮะ นะครับ ครับใช่ครับ ก็ไม่เหมือนครับ มันต่างรุ่นแต่ใส่ได้แน่นอนครับ
เพราะว่ามันย้ายได้ใช่ไหมพี่
เดี๋ยวผมย้ายให้ดูใช่ครับเนี่ยครับ
อ๋อเคาะออกมาเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ให้ดูกันเห็นนะฮะ เนี่ยครับ
ไม่หน้าตาไม่เหมือนกันเลย
นะครับนี่ฮะหน้าตามันจะไม่คือมันแค่ระยะ อันเนี้ยคือผมอะเดิมอุ๊ยเดิมทีอะผมเอาไปใส่ E30 ไว้ไง
ครับ
ซึ่งมันย้ายหน้าแปลนเพลาข้างได้เหมือนกันครับใช่ครับ
อ๋อ ตัวนี้มันก็เป็นเสียบเข้าไปเป็นเฟืองเสียบเข้าไปเฉยอ๋อ
เนี่ยครับ แค่นี้เองครับได้ครับเพราะว่าแขนเนี้ยเอาไว้ใช้กับ E30
ครับอ๋อเป็นคนละแขนกัน
ใช่ครับ ใช่ครับคนละแขนกันแค่นั้นเองครับไม่มีอะไรเลยครับ
ครับ อืม
เนี่ยครับแค่นี้
ครับ
ก็จบเนี่ยน้ำมันดูใหม่ๆเลยครับจากเฟืองลูกนี้
อืมครับ อันนี้เป็นเฟืองที่พี่เก่งเขา เอามาขายผมนะพี่นะเพื่อนๆก็คือเป็นเฟืองที่แก service มาละก่อนที่จะมาติดตั้ง
ครับ service มาเรียบร้อยแล้วครับ
ครับ แต่นี้ที่เราต้องถอดออกเพราะว่ามันเป็นแขนของ E30 เนาะ
ลุงถือไปครับใช่ครับ
เราจะเอามาใส่ E36 เราก็ต้อง swap
ใช่แขนเนี้ยหน้าแปลนมันจะเป็นของ E30 มันจะไม่เหมือนกันนะครับ
ต้อง swap ไป
ลองสังเกตดูดีๆ เห็นไหม แต่ว่าตัวเฟืองตัวอะไรต่างๆมันจะเหมือนกันเด๊ะมันจะผิดกันแค่ระยะเองครับระยะยืดแล้วก็
อ๋อ
รูปร่างหน้าตาหน้าแปลนมันจะไม่เหมือนกัน นะฮะ
นี่มันฝั่งเดียวกันป่ะพี่
อ๋อฝั่งเดียวกัน
เออ <laughs> พี่เก่งก็ไม่ค่อยเคยออกกล้องนะเขาจะเก่งๆนิดนึงนะครับ
<laughs> อาจจะเขินๆนิดนึงครับ
ครับ
<laughs> โทษที
โอเคพี่เราฝั่งนั้นครับ
ครับนี่ครับข้างนี้ข้างนี้ ครับ
อ๋อนี่แหละ
แค่นี้ครับ
จับยัดโป๊ะไปเลยจบเลย
ใช่ครับแค่นี้ครับ
ครับ
ง่ายมากครับ
ข้อหนึ่งที่น่าสนใจของ อู่เก่งซ่าเลยนะครับพี่เก่งเนี่ยเพราะว่า อู่แกเนี่ยอยู่ติดกับร้านอะไหล่ BM ร้านหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งเวลามีปัญหาอะไรนู่นนี่เนี่ย ผมคิดว่าเปิดของจากที่นี่ได้เลยนะครับแม้แต่น็อต ก็ตามผมว่าจัดหาให้ได้อันนี้ โกดัง อันเนี้ยเขาชื่อว่า ดีเซล อะไรไม่รู้อะ มีขึ้นต้นที่ดีเซลอาจจะเป็นดีเซลออโต้พาร์ทหรืออะไรประมาณนี้นะครับซึ่งอยู่ข้างอู่พี่เก่งเลย จำ เอาละครับเราก็มาสรุปกันนะครับ เคสของผมคือ e36 compact วางเครื่อง M44 มาเกียร์ธรรมดา แต่มีเฟืองท้ายเดิมที่ 4.1 นะครับ ทีนี้พอเสร็จปุ๊บ ก็พบอาการขับขี่ไม่ดี ขับขี่อืดรอบความเร็วในเกียร์ 5 เนี่ย 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซัดรอบไป 3,000 กว่านะครับ แล้วก็เร่งไม่ขึ้นเลย รถมีแต่รอบไม่มีความเร็ว ก็มาเปลี่ยนเฟืองท้ายกับอู่พี่เก่งเนี่ย เก่งซ่าเนี่ยนะครับนำเฟืองท้าย 3.37 มาเปลี่ยน ขับปื๊ดป๊าดกว่าเดิม เกียร์ 1 เกียร์ 2 ไม่ค่อยรู้สึก แต่มันจะมารู้สึกประมาณเกียร์ 4 เกียร์ 5 ช่วงย่านความเร็ว 80 100 120 104 เนี่ย ปู๊ดป๊าดกว่าเดิมมากนะครับ เป็นที่พอใจ ก็คือจะเอาเนี้ยแหละนะครับ ก็ไม่ดิ้นรนไปเอา Limited Slip แล้วลองอันนี้ดูก่อนนะครับ แต่ผมว่า happy เหมือน standard มาตรฐานทั่วไป โดยเราทำความเร็วที่ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เราใช้รอบไป 2,800 รอบนะครับ แล้วก็พอขึ้นไป 120 104 ก็มีรถมีกำลังอ่ะขับได้สนุกสนานกว่าเดิม แต่อย่างว่านะครับ M44 สำหรับผมมันไม่ได้แรงอะไรมาก มันก็รถที่ balance ดีสำหรับเครื่องยนต์ 4 สูบนะครับ กับ body รถเล็กๆ แล้วก็ขับสนุกสนานเป็นระดับใช้ในเมืองซะมากกว่านะครับ ก็ถือว่า happy สำหรับใครก็ตามที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะครับ สามารถ inbox มาถามผมได้ ผมไม่ได้เก่งอะไรนะ แต่เพียงแต่ว่าผมโดนมาแล้ว ก็อาจจะเป็นที่พึ่งให้กับท่านได้นะครับ ประการที่ 2 ก็คือว่า ถ้าเกิดสนใจก็จะทำกับอู่ของพี่เก่งเนี่ย ก็ติดต่อเข้าไปได้เขาชื่อสุริยาพึ่งพงศ์เป็น Facebook นะครับ เดี๋ยวลองขึ้นให้นะครับ แล้วก็ลองไปติดต่อไปคุยกันเองดู พี่เก่งก็โอเคครับ ที่สำคัญคือเขาทำเองเป็นเจ้าของอู่ที่ทำรถเอง เพราะฉะนั้นสบายใจนะครับ และอย่างหนึ่งคืออู่เขาอะติดอยู่กับร้านขายอะไหล่ BM เป็นโกดังใหญ่เลยข้างๆ เพราะฉะนั้นมีอะไรผมว่าเราได้เปรียบพอสมควร อยู่แถวสายไหมครับ ยังไงก็ลองไปตามกันดูสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ